สวัสดีครับ ผมเอกที่ดินออนไลน์นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้นนะครับ อยู่บนถนนเจ้าขุนเนนเนี่ยครับ เนี่ยเลยก่อนผมจะพาเข้าไปชมบ้านนะครับ บ้านสวยๆที่อยู่ในซอยนี้นะครับ ซอยนี้เนี่ยเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกบอกเรื่องราวดีๆอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ผม อ่ารับรีวิวบ้านทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมหรือว่าบ้านในบ้านในโครงการที่ท่านอยากขายนะครับ ติดต่อผมมาได้ ผมยินดีจะเข้าไปช่วยทำการตลาดให้นะครับ หรือว่าเป็นต่างอำเภอ อำเภอบ่อพลอยอำเภอด่านคำเตี้ยอำเภอท่ามะกาอะไรแบบนี้ครับ เป็นบ้านที่ท่านต้องการจะขายติดต่อผมมานะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปทำการรีวิวช่วย ช่วยในการขายนะครับ โอเคปะเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในซอยนี้ว่าบ้านทาวน์โฮมอ่ะ บ้านสองชั้นอ่ะมันสวยขนาดไหนเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับ ในจังหวัดกาญจนบุรีครับผม ครับ ผมเข้ามาอยู่ในซอยแล้วครับ มาอยู่หน้าบ้านอ่าทาวน์เฮาส์สองชั้นแล้วนะครับ นี่บ้านหลังนี้เลยครับ ที่จะทำการขายหลังนี้เลยนะครับ เนี่ยเนี่ยสีใหม่กิ๊กเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะบอกเส้นทางที่เข้ามานะครับ ข้างหน้านู่นอ่ะมันเป็นถนนเจ้าคุณเนนนะครับ ส่วนด้านด้านหน้านู่นนะมันจะเป็นอ่า สะเขาเรียกอะไรนะ ป่าช้าอังกฤษนะครับ ตรงนี้เขาเรียกซอยสองอ่าซอยหีบอ้อยลงหีบอ้อยนะครับ ซอยสองเข้ามาข้างในเนี่ยนะครับ ประมาณสักสองร้อยเมตรครับ ก็จะถึงบ้านหลังนี้นะครับเนี่ยเนี่ยบ้านหลังนี้ ส่วนทางเส้นนี้นะครับ นี่นี่นี่มันก็จะไปแม่น้ำแควใหญ่ ไปติดแม่น้ำแควใหญ่เลยเลี้ยวซ้ายเลียบริมน้ำไปเข้าเมือง ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปโค้งประปาเขาเรียกโค้งประปานะครับ ตรงนั้นเขาจะมีประปา อ่าที่อ่าใครใช้ประปาใช้ น้ำอ่ะต้องไปเสียตรงนั้นนะครับ ไปห่างจากตรงนี้ประมาณสักสองร้อยเมตรได้ครับเนี่ยนะครับ โอเคไปเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูบ้านหลังนี้เลยนะครับอ่าบ้านทาวน์โฮมหลังนี้นะครับ ตั้งอยู่ที่ ตำบลบ้านเหนืออำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ในเนื้อที่ สิบหก ตารางวานะครับ ขายพร้อมบ้านครับสองชั้น เนื้อที่ใช้สอยอยู่ประมาณสักหกสิบสี่ ตารางเมตรนะครับ ขายอยู่ที่หนึ่งล้านบาทนะครับผมโอ้พอเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะมันจะเป็นที่ ไว้จอดรถ กระบะหนึ่งคันส่วนซ้ายมือเนี่ยก็เป็นที่จอดรถเครื่องได้นะครับพอเข้ามาปุ๊บก็จะเปิดประตูเป็นประตูไม้นะครับ เนี่ยเข้ามาก็จะเป็นห้องโล่งๆแบบนี้ครับ พอเข้ามาสักนิดนึงเราก็จะเจอทางขึ้นชั้นสองนะครับก่อนจะขึ้นไปชั้นสองผมจะพามาดูด้านหลังของ บ้านหลังนี้ครับ อ่ะ มันใกล้บันไดเนี่ยมันจะมีห้องน้ำอยู่ห้องนึงนะครับ นี่ห้องก็ไม่ใหญ่มากนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม อ่า นะครับอ่ะพอถัดจากตรงนั้นปุ๊บก็จะเป็นห้องครัว อยู่ท้ายบ้านเลยครับนี่มีซิงค์ด้วยนะครับปูกระเบื้องนะครับ นะครับ ข้างบนเขาก็มีช่องแสงให้มีไฟนีออนหนึ่งหลอด มีเครื่องดูดอากาศนะครับ นี่ซิงค์เขาทำเต็มหลังบ้านเลยนะครับ นี่ ครับประมาณนี้เลยครับผมบ้านหลังนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวฉาย ไปข้างนอกอีกรอบครับสนใจ บ้านหลังนี้นะครับมีวิธีซื้อได้สองแบบซื้อเงินสดกับซื้อผ่านธนาคารนะครับถ้าเรื่องผ่านธนาคารนะครับติดต่อผมมาได้เลยนะครับผมจะช่วย ทำเรื่อง กู้แบงค์ให้ครับ จะนำน้องๆหรือว่าท่านที่สนใจจะ ยื่นเรื่องผ่านธนาคารน่ะ เดี๋ยวผม พาไปที่แบงค์ได้ครับ โอเคไปมาขึ้นชั้นบนแล้วเราก็ถึงมาถึงห้องนะครับข้างบนมีสองห้องนอนนะครับห้องกว้างประมาณสัก สามเมตร สามเมตรห้าสิบคูณสี่เมตรนะครับมีไฟหนึ่งข้างบนตีฝ้า ฝ้าแขวนนะครับผม อ่ะมาดูห้องนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาดูตรงนี้ ข้างบนก็จะมีห้องน้ำรวมนะครับหนึ่งห้อง อ่ะประมาณนี้ครับ ห้องน้ำรวมข้างบนก็เป็นชักโครกอย่างนี้ มีอ่างอาบน้ำมีฝักบัวนะครับ มีไฟข้างบนหนึ่งหลอดนะครับ ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่ง ห้องนี้ก็สามเมตร คูณสี่เมตรเช่นกันนะครับ มีหน้าต่าง นะครับ หน้าต่างสองบานเป็นบานเกล็ดนะครับตรงนี้ โอเคพอเรามอง ออกไปตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวผมจะพาไปเดินไปดูอีกห้องหนึ่งคือห้องซ้ำนะครับ ผมลืมไปผมลืมเปิดออกไปมันสามารถห้องนี้นะครับสามารถเปิดออกไป อ่าเทอร์เลสได้ครับนี่ ประมาณนี้เลยครับเนี่ยครับ สนใจก็ทักเข้ามาผมนะครับศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด สอง เก้า สาม เก้าหรือ ไอ ดี ไลน์ ผมก็ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด สอง เก้า สาม เก้า นะครับ หลังนี้ขายหนึ่งล้านบาทครับทาวน์เฮาส์ครับ โฉนดครุฑแดงครับผม อ่าห้องนี้ เป็นห้องที่ ออกมาข้างนอกได้ครับ ออกมาที่ terrace สามารถมอง มองอากาศข้างนอกได้มองภาพบรรยากาศข้างนอกได้นะครับเนี่ย นี่ครับอยู่ใจกลางเมืองกาญจนบุรีครับเดินทางสะดวกสบายครับอยู่ใกล้เจเจด้วยครับ ใกล้เซเว่นใกล้ซีเจทุกอย่าง ใกล้ทั้งหมดเลยครับ สามารถยื่นกู้แบงค์ได้นะครับหลังนี้นะครับ โอเคใครสนใจก็ทักเข้ามาผมนะครับบ้านหลังนี้ก็ประมาณนี้ครับผม เนี่ยประมาณนี้ครับโอเคผมก็จบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ